สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาทำสุกี้แห้งหมูนะคะ เราจะมาดูการผัดสุกี้แห้งนะคะ สูตรหมูนุ่มๆเด้งๆนะคะ เราจะมีสูตรวิธีการหมักหมูมาฝากด้วยวันนี้นะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมี หมูนะคะ เป็นหมูที่เราหั่นพอดีคำนะคะ ไม่หนาไม่บางเกินไป แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม ไข่ไก่สองฟองหนึ่งฟองไว้สำหรับหมักหมูนะคะ แล้วก็ผักกาดขาว ผักบุ้ง แล้วก็ขึ้นช่ายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการหมักหมูเลยนะคะ การหมักหมูนะคะ เราก็จะ ใส่หมูลงไปนะคะ ใส่รสดีลงไปประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ซอสหอยนางรมนิดนิดนิดนึงนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชา ก็ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง เราก็นวดเลยนะคะ เราก็นวดหมูเลยนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากัน ยิ่งนวดนาน หมูก็ยิ่งนุ่มนะคะ เรา นวดหมูให้เข้ากันดีนะคะ เราก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากที่เราหมักหมู เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมา ผัดสุกี้แห้งกันค่ะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบกินมันนะคะ ไม่ชอบแฉะๆเราก็ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ เราก็จะใส่หมูลงไป สำหรับชามหนึ่งที่นะคะ ผัดสุกี้เราจะไม่จะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ใช่ไหมคะ หมูที่เราหมักแล้วนะคะ จะมีความนุ่มนะคะ นุ่มๆเด้งๆเลยนะคะ จะไม่แข็งนะคะ ถึงจะชิ้นใหญ่ แต่ก็จะไม่แข็งนะคะ เราทำชิ้นพอดีนะคะ ไม่ใหญ่เกินไป เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักกาดนะคะ สำหรับทานหนึ่งคนนะคะ เราก็จะใส่ไม่เยอะ ใส่ผักบุ้งตามลงไป สำหรับสุกี้แห้งนี่เราจะไม่ใส่เครื่องปรุงเยอะนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีน้ำนะคะ และหมูเราก็หมักใส่เครื่องปรุงมาแล้วนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของเครื่องปรุงแค่เล็กน้อยพอนะคะ เราก็จะใส่ซอสหอยนางรมแค่ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรสแค่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ขึ้นช่ายนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ บางคนไม่ชอบทาน บางคนไม่ชอบกลิ่นฉุนนะคะ แต่เราใส่ขึ้นช่ายนี่ก็คือรสชาติ กลิ่นของเขานะคะ จะหอมนะคะ แล้วก็เราก็ใส่ในส่วนของวุ้นเส้นไปนะคะ สุกี้แห้งของเรานี่นะคะ เราก็จะไม่ทำให้แฉะเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าแฉะแล้วมันจะ ไม่ค่อยน่ากินนะคะ เราจะทำ แบบแห้งๆสักนิดนึงนะคะ เราก็ผัดไปสักพักหนึ่งจนวุ้นเส้น เขาเริ่มสุกนะคะ เราค่อยใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่ลงไปเลย ใส่ไข่ลงไปแล้วเรารีบขยี้นะคะ ไข่เขาจะได้ไม่เป็นก้อน ผัดสุกี้แห้งเนี่ยจะติดกระทะทุกรายนะคะเพราะว่า ถ้าเราใส่น้ำมันเยอะเกินไปเนี่ย สุกี้แห้งเราจะไม่น่ากินนะคะจะมีความแฉะนะคะเราต้องใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะ ใส่น้ำจิ้มลงไปนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสุกี้แห้งของเรา นะคะผัดแห้งแล้วนะคะ ไม่แฉะนะคะ เราตักใส่จานได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สุกี้แห้งของเรานะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูหมูเนี่ยค่ะ นิ่มๆนะคะ ไม่แข็งนะคะ แล้วก็แห้งนะคะไม่แฉะด้วย สูตรนี้ก็ทำสำหรับหนึ่งทานนะคะ เราก็ ทำกินเองนะคะไม่เสียเวลามากเป็นเมนูง่ายๆค่ะ ที่ทางใครทำก็ได้นะคะแต่เราก็มีสูตรหมูนิ่มๆมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ทานคู่กับน้ำจิ้มสุกี้นะคะ นี่ค่ะอร่อยเหมือนที่เราไปซื้อทานตาม ร้านทั่วไปนะคะ เราก็สูตรเดียวกันนะคะ เพราะเราก็เคยทำร้านอาหารตามสั่ง ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เราซื้อทานชามนึงนะคะจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ด้วยซ้ำนะคะจะได้น้อยกว่านี้อีกนะคะแต่เราลงทุนราคาก็ ไม่ห่างกันมากนะคะกับที่เราซื้อเขาทานนะคะเราก็เอามาทำกินเองที่บ้านนะคะ ได้กินหลายคนเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ทำง่ายๆค่ะมีได้มีกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะถ้าชอบก็ช่วยกด ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ